สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบาย exercise นะคะในการเรียนเสริมวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะ จะเป็น exercise ในหน้าที่ 11 นะคะ เรื่อง What color is it? คำชี้แจงก็คือให้เด็กๆ color and match ก็คือให้เด็กๆระบายสีโยงเส้นจับคู่ อย่างเช่นข้อที่ 1 snowman คู่กับนกเงือกนะคะ ซึ่ง snowman จะเป็นสีขาว ส่วนนกเงือกก็จะเป็นสีขาวเช่นกันนะคะ ให้ผู้ปกครองถามเด็กๆด้วยนะคะ ด้วยใช้คำถามว่า What color is it? What color is it? แปลว่า นี่คือสีอะไร ให้เด็กๆตอบว่า It's white. It's white. ถ้าเป็นข้ออื่นๆ ถ้าเป็นสีอื่น เด็กๆสามารถตอบว่า It's red. It's yellow นะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ